ตอนนี้เราอยู่กันที่ชุมทางบางซื่อนะครับ ยามเย็นๆครับ อยู่ตรงจุดตัดทางเดินข้ามนะที่จะไปสถานีกลาง มีขบวนโดยสารเข้ามาอยู่ครับโน่นสะพานดำไม่รู้ว่าขบวนอะไรนะครับ น่าจะสามสี่หนึ่งรถกำลังมานะ เข้าชานชาลาสาม แต่ว่ารถจาก จี เอ ครับ เราอยู่ตรงจุดที่เป็นทางข้ามนะ ตอนนี้ก็มีการติดตั้งรั้วกั้นทางข้ามตรงนี้แล้วครับ ข้ามได้ครับ แต่ต้องไปออกตรง ตรงห้องน้ำเก่านะครับ แล้วก็ข้างๆร้านก๋วยจั๊บสามชุ่ม จี เอ สี่ห้าสองแปด ไปชุมทางแก่งคอยครับขบวนที่สามสี่หนึ่งเราจอดชานชาลาสามบางซื่อ นี่ครับจุดนี้ถ้าเดินข้ามมาต่อไปเดินทะลุไม่ได้แล้วนะครับ นี่ติดตั้งรั้วไปแล้วก็แหว่งไว้ให้หน่อยนึงครับ เดี๋ยววันหลังก็มาติดอีก ตรงนี้ก็ติดแล้ว เดี๋ยวร้านค้าก็คงจะหันหน้า กลับมาทางด้านสถานีกลางนะครับ ตอนนี้ร้านค้าทุกร้านที่ตั้งอยู่ตรงนี้ก็คือหันหน้าออกถนนหมด ส่วนทางออกนะฮะ ถ้าเดินข้ามแล้วก็ไปโน่นแล้วครับ ห้องน้ำห้องสุขาแล้วก็ร้านก๋วยจั๊บสามทุ่มเป็นทางออกครับ เดินออกทางโน้นแล้วนะฮะ วันหน้า วันนี้ยังเดินได้อยู่ ที่นี่ชุมทางบางซื่อครับ หัวรถจักรเปล่ารถ คิว เอส วาย นะครับ เดินทางออกมาด้านนอก น่าจะออกจากโรงรถจักรไปทำขบวนนะ ส่วนทางโน้นก็จะมี รถดีเซลรางชานเมืองครับ น่าจะขบวนสามหนึ่งเจ็ด ว่ายังไม่มาแล้วก็มีรถหินจอดอยู่ มาแล้วครับ รถดีเซลราง นี่ก็เวลาเย็นๆแล้วนะครับ จะหกโมงเย็นแล้ว ขบวนสามหนึ่งเจ็ดนะครับ กรุงเทพ ลพบุรี ส่วนตรงนั้นมีหัวรถจักร เคส วาย จอดรออยู่หนึ่งหัวครับ น่าจะรอหัวนี้แล้วครับ มาสมทบกันแล้วก็ออกไปคู่กันเลย ห้าสองศูนย์หนึ่ง น่าจะพ่วงกับคันที่จอดรออยู่นะฮะ ประแจ ปรับให้เรียบร้อยครับ เครื่องตกรางก็ทำงาน มาได้เลยนะครับ ไม่ออกที่ ได้เวลาออกแล้ว เนี่ยพ่วงคู่กันเลย ห้าสองศูนย์หนึ่งแล้วก็ห้าสองสามหก ส่วนฝั่งโน้นก็มีหัวเปล่าเหมือนกันครับรถจากอัลสตอม สี่หนึ่งสามสอง แหมต้นหญ้านี่สูงเลยบังเลย